สวัสดีครับพบกันที่ช่อง IHAVEปีศาจแดงของเรากันอีกเช่นเคยนะครับ เตรียมยื่นทางการแมนยูประเคนเจ็ดสิบ ล้านยูโรสู่ขอกาเซมิโร่ฟาบิซิโอ โรมาโน่นักข่าวชาวอิตาเลียนระบุแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเตรียมยื่นข้อเสนอทาบกาเซมิโร่แบบทางการโดยจะให้ค่าตัวรวม เจ็ดสิบ ล้านยูโร ซึ่งทางมาดริดก็น่าจะตอบรับข้อเสนอนี้ด้วยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดน่าจะยื่นข้อเสนอซื้อกาเซมิโร่ให้ทางเรอัลมาดริดพิจารณาอย่างเป็นทางการในเร็วๆนี้ โดยจะให้ค่าตัวรวม สิบ ล้านยูโรหรือประมาณ สองพันห้าร้อยยี่สิบ ล้านบาทตามการเปิดเผยของฟาบิโอ โรมาโน่นักข่าวชื่อดังปีศาจแดงตกเป็นข่าวกับกาเซมิโร่อย่างหนักในช่วงซัมเมอร์ไม่กี่วันที่ผ่านมา หลังจากพวกเขาต้องการมิดฟิลด์ตัวรับชั้นยอดมาช่วยทีม ขณะที่กาเซมิโร่ก็แสดงท่าทีว่าพร้อมจะบอกลามาดริดด้วย หลังจากอยู่กับทีมมาตั้งแต่ปี สองพันสิบสาม และต้องการหาความท้าทายใหม่สำหรับค่าตัว เจ็ดสิบ ล้านยูโรนั้นจะแบ่งเป็นค่าใช้จ่ายทันที หกสิบ ล้านยูโร ประมาณ สองพันหนึ่งร้อยหกสิบ ล้านบาท พร้อมกับเงื่อนไขที่จ่ายเพิ่ม สิบ ล้านยูโร หรือประมาณ สามร้อยหกสิบ ล้านบาท ถ้าหากแข้งวัย สามสิบ ปีมีผลงานได้ตามเงื่อนไขที่กำหนดเอาไว้ครับก็เอาใจช่วยกันด้วยและการชอบกดไลค์แชร์กดแชร์กดติดตามให้ช่อง IHAVEปีศาจแดงของเราด้วยสำหรับวันนี้สวัสดีครับ